ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หมายเดิม นี่ หมายเดิมที่ผมได้สิบเก้าตัว วันนี้ผมมาซ้อมาซ้ำก็ยังไม่รู้เลยว่ายังไงแต่เมื่อกี้ผมได้มาแล้วตัวหนึ่ง
Okay.
ก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน โอเคครับ
ข้างในมันเข้าไปดีไหม
ได้อีกไกลพี่โอ้ยเอ้ยหยอปลาน้อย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 ใช่ปะเนี่ยนั่นไงไปแล้วโอ้ยมาแล้วแต้มแรก
Okay.
แต้มที่หนึ่งมาแล้วเปิดฟอกันเลยวันนี้นี่ตัวนี้สีเขียวจะมาซ้ำหมายเดิมครับผมตัวซะก่อนแม่งไปแล้วนี่แม่งไล่ที โดนแล้วครับผม ยืนตื้อตั้งนานครับตัวนี้ โอ้ย ตัวที่สอง
Okay.
กบยางนะครับวันสีเขียว ไซส์ก็ประมาณปลาเค็มทะลุไปเลย ฝากไว้ด้วยครับผม
มา ครับผม เขียดยางโอพีป๊อก ตัวเล็กแค่นี้ยังกินนะครับผม
Okay.
ดูไซส์เหยื่อ
ขยายหน่อย
<laughs> ดูไซส์เหยื่อกับไซส์ปลาเท่ากันเลย
โอ้ โห สวย สวยจัด
ตัวแรกครับวันนี้ตัวแรก วันนั้นห้าวเกิน
<laughs>
<laughs> วันนี้ได้ตัวแรก โอเคครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ยืนถ่ายคลิปให้ด้วย
แม่กับข้าวครั้งเดียวแล้วหายเลย
เหรอ เอาเอา เออ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเป็ด กัดที่เผลอเหรอ
อือ อือ
Okay. Yeah.
ยอด หลุดพอดี <laughs> เนี่ย แหม
ครับผม ตัวที่สามวันนี้
Okay.
ตัวนี้เป็นเหยื่อสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเหยื่อนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับผม อยู่ในคอเลย สีเหลือง
Okay.
ไซส์ก็ปลาเค็มพอดีครับ นี่ครับ กับทีมงาน นู่นครับ หนึ่งคน ฝั่งนู้นอีกครับ สองคน วันนี้ปลารวมยังยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ขอบคุณครับผม ครับผม ตัวนี้ตัวที่สี่ กัดกบยาง สีเหลือง ตัวเล็กๆก็ยังกัดได้นะครับผม พอดีคำเลยครับผม ตัวนี้ตัวที่สี่แล้วก็ฝากกบยางไว้ด้วยนะครับ จากค่ายน้องใหม่ค่ายของพวกเราเอง โอ พี Fox ครับผม กบยาง ขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ โอ พี Fox สีเขียวนะครับ โอ พี Fox เป็นเหตุสังเกตได้นะครับ ฝากไว้ด้วยสีเขียว ขอบคุณครับ
ใช้ใหญ่ติดมา อย่า โอ้โห นั่นนะ เออ ไอ้ฟ็อกอย่างนี้ต้องไอ้นี่ เท็กซัส กลับรถกลับรถจอก ครับ โอ้ ได้ตัวแล้ว ว่าแล้ว <laughs> โอ้โหอยากรู้อยากเห็นจริงๆเนี่ย ห้าวแต่เด็ก นี่ไง ตัวเล็กนิดเดียว เท็กซัสนะครับตัวนี้ เห็นมันกัดหลายรอบแล้วตรงนี้ก็เลยลองเท็กซัสยันดูกัดครับเรียบร้อย แต่เดี๋ยวตัวนี้ไม่เอานะ ปล่อย อุ๊ยอ๋อ ไปแล้วไปแล้ว เอ้ย อ่ะไป เลย
Un peu de showtime.